มาค่ะ ไปทำงานพร้อมกันค่ะ วันนี้ออนจะโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าการทำงานเป็นผู้ช่วยครัวในโรงเรียนประถมในเยอรมันเนี่ยหนึ่งวันจะต้องทำอะไรบ้าง ออนเริ่มทำงานเที่ยงครึ่งนะคะ จนถึงบ่าย 3แต่ถ้าเสร็จก่อนก็กลับได้เลยค่ะ ออนจะนั่งรถเมล์ไปที่โรงเรียนนะคะ แค่สองสามป้ายก็ถึงแล้ว ที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องทำอาหารนะคะ จะมีบริษัทมาส่งอาหารให้ก่อนเที่ยง เราก็แค่จัดขึ้นเรียงที่เคาน์เตอร์ จะมีเมนูทั้งหมด 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือสลัด คลาสสิก แล้วก็ special ผู้ปกครองจะเลือกออเดอร์และสั่งมาล่วงหน้า บริษัทจะจัดของมาแค่เฉพาะคนที่สั่ง แล้วนักเรียนมีหน้าที่มารับอาหารเท่านั้น อยากจะบอกว่าเป็นการทำงานที่สนุกมาก ได้ฝึกภาษา ได้พูดคุยกับเด็กนักเรียน พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ฝึกภาษาไปในตัวค่ะ ด้านนอกจะเป็นซุ้มสลัดนะคะ ด้านในก็จะเป็นคลาสสิกแล้วก็ special เราก็จัดเข้าเคาน์เตอร์ได้เลยสองอย่างนี้เราจะตักเสิร์ฟให้นักเรียน แล้วถ้าบางวันมีสลัดเราก็จะมาตักสลัดแบ่งใส่ถ้วย หรือบางครั้งมีขนมหวานเราก็จะมาแบ่งขนมหวานใส่ถ้วยไว้รอค่ะ ออนจะทำงานกับผู้ช่วยครัวอีกหนึ่งคนนะคะ แต่ในทุกๆวันจะมีเด็กนักเรียนในโรงเรียน 2-3 คน อาสามาช่วยเพื่อรับคะแนนพิเศษ หลังจากจัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอเวลาเลิกพักเที่ยง เด็กนักเรียนก็จะทยอยลงมา เราก็จะถามเด็กนักเรียนทุกคนนะคะว่าเอาซอสไหม เอาสลัดไหม เอาของหวานไหม แล้วถ้ายังไม่อิ่มแต่อาหารเหลือก็สามารถเติมได้ สุดท้ายก็เคลียร์ทุกอย่างแล้วเอาเข้าเครื่องล้างจานจัดเก็บแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ